สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองวรการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับและในบ้านเรานะครับผู้ที่ติดตามนะครับในช่องผมมานานแล้วนะต้องบอกว่าในมุมมองผมเนี่ยมองว่าทองคำนะเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นนะที่มีความจำเป็นเนี่ยไม่ใช่เอาไว้เก็งกำไรนะครับเพื่อจะได้กำไรเยอะๆนะเพื่อจะได้รวยๆนะแต่เอาทองคำเนี่ยไว้ใช้ในการ protect wealth preserve wealth ก็หมายถึงว่าในการปกป้องนะความมั่งคั่งของเราไม่เสียหาย preserve wealth ก็คือ รักษานะความมั่งคั่งของเราให้อยู่ได้นั่นเองนะในภาวะที่อาจจะเกิดความไร้เสถียรภาพนะทางเศรษฐกิจการเงิน เกิดปัญหาเงินเฟ้ออาจจะถึงเงินเฟ้อมโหฬารนะครับผมจะบอกว่านะท่านควรจะเก็บไว้นะในระยะของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะเก็บไว้ 10-20% นะของสินทรัพย์ท่านนะก็น่าจะเพียงพอนะครับไม่จำเป็นต้องเก็บไว้มากเกินไป นะสำหรับหลายท่านที่หวังรวยนะหวังว่าทีเดียวนี่รวยไปเลยอะไรเงี้ยนะซึ่งไม่ใช่เป็นเป้าหมายสำคัญนะครับในช่องผมถ้าท่านต้องการเก็งกำไรระยะสั้นเช่นนั้นเนี่ยท่านต้องศึกษาข้อมูลให้เพิ่มมากขึ้นนะฟังจากนักวิเคราะห์ที่เป็นเขาเรียก daily นะ weekly trader นะพวกนักค้ารายวันนักค้ารายอาทิตย์นะฉวยจังหวะโอกาสขึ้นลงนะของข้อมูลข่าวสารของ sentiment ต่างๆอย่างเช่นการปรับขึ้นนโยบายดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐอะไรประมาณนี้นะหรือว่าเรื่องของ การมี sentiment อะไรแรงๆนะก็จะเกิดการกระชากขึ้นนะของราคาทองคำอย่างนี้เป็นต้น สำหรับผมแล้วผมจะมองทิศทางแนวโน้มนะโอกาสศักยภาพที่เกิดขึ้นซึ่งผมมองว่าในทศวรรษ 2020 เนี่ยมันจะมีความไร้เสถียรภาพนะมันจะมีGreat Reset นะการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปครั้งใหญ่นะทางเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับและจะมาซึ่งประเด็นความขัดแย้งนะการศึกสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะซึ่งก็เริ่มปรากฏให้เห็นแล้วนะซึ่งผมดูจากท่าทีแล้วนะก็จะเป็นไปได้ว่าภายใน 3 ปีนี้นะอาจจะเกิดศึกสงครามใหญ่ได้นะครับ แล้วก็มีภัยพิบัติตามมาด้วยเพราะฉะนั้นผมจึงมองเห็นว่าทองคำเนี่ยนะมันเป็นของที่ต้องมีนะในช่วงเวลาโลกเผชิญหน้า นะครับกับเรื่องของความไม่แน่นอนนะโดยเฉพาะ เรื่องของการเผชิญหน้านะครับของอำนาจเก่ากับอำนาจใหม่ นะครับความไร้เสถียรภาพเนี่ย นะที่ถูกเขย่านะในศึกช้างชนช้างเนี่ยนะต้องมีนะฮะทองคำนี้ต้องมีไว้ อย่างนี้บอกนะมี 10-20% นะของสินทรัพย์เราอ่ะก็เพียงพอส่วนที่เหลือก็กระจายไปนะในเรื่องของที่อยู่อาศัยปัจจัย4นะอย่างที่ดินเพาะปลูกเนี่ยก็เริ่มมองเห็นความสำคัญ นะที่ควรจะมีประกอบด้วยเพราะว่าเรามีเงินสดมีทองคำนะแต่ว่าเกิดอาหาร นะมันเกิดขาดแคลนขึ้นมานะหรือว่ามันไม่สามารถมีปริมาณมากเพียงพอนะก็จะทำให้ราคาอาหารพุ่งสูงขึ้นด้วยนะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะมองประกอบกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผม ชวนคุยมาตลอดในช่องผมเนี่ยคือให้มองเห็นภาพรวมนะภาพรวมของการเปลี่ยนแปลงนะซึ่งมันจะเหมือนกับผลที่กระทบกันมานะจากการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมนะความขัดแย้งระดับภูมิศาสตร์โลกนะครับการ เผชิญหน้ากันของอำนาจเก่านะกับอำนาจใหม่อย่างเงี้ยนะมันในระหว่างของ การเผชิญหน้าอย่างเงี้ยมันจะเกิดนะความเปลี่ยนแปลงนะซึ่งมีความไม่แน่นอนสูงนะก็มีความไร้เสถียรภาพสูงอ่ะนะเพราะว่ามันถูกเขย่าไงนึกถึง นะก็เหมือนศึกช้างชนช้างอ่ะนะก็ประเทศเล็กประเทศน้อยนะก็จะถูก มหาอำนาจนี่ชนกันแล้วก็ไปเหยียบย่ำนะความเสียหายทางเศรษฐกิจการเงินนะเพราะฉะนั้นเราจึงมองเห็นความไม่แน่นอนสูงนะแล้วก็มองเห็นสภาวะเศรษฐกิจเดี๋ยวก็ถดถอยเดี๋ยวก็ตกต่ำเดี๋ยวก็เกิดเศรษฐกิจฝืดเงินฝืดเงินเฟ้อเนี่ยมันเป็นไปได้หมดเลยนะเพราะฉะนั้นเพื่อความอยู่รอดปลอดภัยอ่ะนะเราต้องมองทุก option on the table รวมถึงถ้ามันเกิดการบานปลายนะของสงครามไปจนทั้งถึงสงครามนิวเคลียร์นะแล้วมันก็ นำมาซึ่งไอ้เรื่องของไอ้ภัยพิบัติทางธรรมชาตินะตามที่เล่าไว้นะเราก็ต้องมองให้รอบด้านด้วยนะก็เป็นการมองด้วยความไม่ประมาทนั่นเองส่วนแต่ละท่านจะวางแผนอย่างไรนะเหมาะกำลังทรัพย์ของตัวเองอย่างไรตามอัตภาพตัวเองอย่างไรเนี่ย นะก็พิจารณาดูนะครับนะนี่ก็เพียงแต่ว่ามองภาพใหญ่ให้เห็นนะว่าสิ่งที่มองเห็น นะถึงความไม่แน่นอนนะครับของโลกใบนี้นั่นเองนะครับจึงมองว่าทองคำเป็นของที่ต้องมีนะฮะในช่วงเวลาโลกเผชิญหน้ากันนะครับ ก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับสิ่งเหล่านี้นะผมก็มองไว้เพื่อความไม่ประมาทตัวผมเองก็เตรียมตัวไว้เหมือนกันนะทั้ง ที่เล่าให้ฟังทั้งหมดแล้วอะนะในสินทรัพย์ที่แท้จริงในเงินสดในทองคำนะทั้งสภาพคล่องนะทางที่ดินเพาะปลูกนะก็มีเตรียมเอาไว้นะรอบด้านเหมือนกันนะครับก็ไม่ได้ว่านะจะทำให้ทุกท่านนี่ร่ำรวยแต่ก็คิดว่าทำให้ทุกท่านนะสามารถอยู่รอดปลอดภัยนะภายใต้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ